เดี๋ยวเราจะลองความแม่นหน่อยนะคะ โอ้มีรับคนละครึ่งด้วยเหรอ <laughs> สองดอก สองดอกยี่สิบ
ตอนได้หน้าพี่ดูดูไปยังไงปลาฟองน้ำหลดชอบไม่ตกพี่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูความแม่นนะ
ฟองน้ำหลดชอบไม่ตกอย่างไอ้พี่ลองได้ได้หน้าผมลองพี่ก็ได้นะครับ
อ่ายังไงยังไง เทสลูกดอกเหรอ
อ่า ลองได้ดูดูดูพี่นี่ดูนี่ก่อนตอนนี้ปลาน้ำไม่หลดชอบไม่ตกพี่ ถูกต้องแค่นี้พอพี่อันนี้ผมให้พี่ดูมาเอาไปลอง
เดี๋ยวลองก่อนนะ เดี๋ยวลองก่อนนะ
พี่พี่สาวจ๋าคนสวยดูก่อนได้พี่ให้ลองฟรีได้นะ ลองได้ได้ดูก่อนได้พี่นี่ไอ้เนี่ยครับสีไม่ต่างพี่ พอได้ได้นะครับจะไปใหญ่เลยพี่
เรามาลุ้นกันนะ หนึ่ง หนึ่งผ่านแล้วนะ
เอออะไรจะพี่ เออโอ้โหพี่มีมีเดียวเลยพอได้ได้ดูก่อนได้ให้ลองให้ลองฟรีได้พี่เคยให้ลองให้ลองฟรีนะ
สองผ่าน อ้าวได้นะ เราเลือกตุ๊กตาได
อ้าวพี่สาวสวยจ๋าผมให้ลอง้ฟรีไหม ลองได้ได้ดูนะปลาฟองน้ำหลดช่อไม่ตกพี่
ไหนได้ตรงไหนบ้างคะ
ฟองน้ำหลดช่อไม่ตกแจกตัวตามใหญ่เอาดูดูพี่ปลาอย่างไงปลาไปพี่
ไหน อ๋อ
พี่ต้องดังหรอผมเป็นกระดาษ
อันนี้ไม่ได้ ได้แถวซ้อน
ลองพี่ลองฟรีก็ได้ผมผมพี่สาวลองฟรีพี่
อ๋อเดี๋ยวเราต้องเลือกตุ๊กตา
อันนี้อันนี้พี่อยากลองให้ลองฟรีได้นะ
อ๋อนู้นก็ได้ใช่ไหมข้างหน้านู้นก็ได้ใช่ไหม
อ้าว แล้ว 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 แล้วตรงนู้นยังไงได้อ่ะ
อ๋อสองตัวแรก สองตัวน้องนายนี่สองตัวแล้วไปแลกตัวนู้น
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรา ยังไงต่อ
ไอ้ไอ้ชุดนี้ก็ได้ได้สองตัวแล้ว
อ๋อ ก็คือต้องได้ตัวเล็กสองตัว ถึงจะไปแลกตัวข้างในได้ อ๋อ เขาจะมีสเต็ปเรียงอยู่นะ
เราได้นะได้พี่ที่ป่าเรา
เอาไงคะ ต่อ ต่ออีกสองดอก
เราได้หน้านะพี่จะใหญ่เลยให้ลองไว้ลองฟรีได้นะ
อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นเชียร์กันนะ
ปลาฟองน้ำหลดช่องไม่ตกพี่จะใหญ่ล็อก
ลองได้เข้ามาแล้วไม่ไม่จบนะ
เราได้ได้ดูได้อันนี้พี่ถามเลยตัวนี้เก็บไหมครับพี่อันนี้ฟองน้ำหลดช่องไม่ตกพี่ลองไว้ลองฟรีได้นะ อันนี้ดูดูดูไปยังไงปลาฟองน้ำหลดช่องไม่ตกพี่
หนึ่ง อ้าว
ฟองน้ำหลดช่องไม่ตกอย่างนี้แล้วได้ข้างล่างพี่ไปไหนก็ได้ครับ รู้เดี๋ยวเลยพี่ให้ลองไว้ลองฟรีก่อนได้ ลองเล่นได้ดูก่อนได้พี่ เกิดไปใหญ่
ได้ดอกเดียวนะ
ยี่สิบบาท ลูก
ได้ดอกเดียว
ลูกก็ตัวเลยพี่ พอได้ได้นะครับจะใหญ่พี่รู้เดี๋ยวเลย อันนี้ปลาฟองน้ำหล่นท่อไม่ตกพี่จ๋า กระโดดจ๋าเคยได้เห็นไหมให้ลองกับฟรีอันนี้ให้ลองฟรีไม่เก็บตังค์ เดี๋ยวให้ลองฟรีลองให้เฉยไม่เก็บตังค์เออเอามาเล่นกันดูดูดูไปยังไง อันนี้เคยได้เห็นเนี่ยโอ้โหยิงใกล้เลยเขาโดดยิงใกล้นี่เลยอันนี้
โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วเอามารวมกันได้ไหม
ไม่เก็บตังค์ไม่เก็บตังค์
เอามารวมกับเมื่อกี้ได้ไหม
ฟังกันเฉยเวลาปลามีคาราบาว
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวคาราบาว
โอเค
อ่า
อีกชุดอีก
เนี่ยถ้าไม่ตกเงี้ยได้ตัวใหญ่ตัว
เอาสามรอบแล้วนะหกสิบบาทแล้วนะ
เออ ถ้าที่พอเห็นไหมลูกจะได้เลยลูกก็โตพี่จ๋าเอาไปยี่สิบบาทไปสวย อันนี้ให้ลองให้ดูเฉยลองไม่เก็บตังค์พยายามบางเลยพี่จ๋าเอาให้เดี๋ยวให้ลองดูลองฟรีดูดูปลาไงปลาให้ฟองน้ำหล่นท่อไม่ตกพี่ ฟองน้ำหล่นท่อไม่ตกแบบนี้ เดี๋ยวจะทางหลาเลยตัวไหนก็ได้ อ่า ถูกต้องคุณพ่อเข้ามาดูพ่อคุณพ่อต้องดู อันนี้ปลาฟองน้ำไม่หล่นท่อไม่ตกพี่ ดูนะครับ
โอ้ยไม่โดนเลย
อันเนี้ยถ้าปลาปุ๊บเนี่ย ฟองน้ำหล่นท่อไม่ตกเนี่ยคือได้ตัวเลยพี่จ๋า
พอพอยัง
แต่ถ้าท่อตกไปด้วยคือไม่ได้
จะเอาตัวใหญ่อะ
จะร้อยยัง
พี่ อ่าแค่นี้เองพี่
เนี่ยร้อยพอดี
ถ้าลูกยี่สิบบาทตัวเล็กพี่ตัวใหญ่ลูกละห้าสิบบาทครับผม
อ่ะเบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยบาทนะ
โอเคพี่
ได้ได้ได้ตัวหนึ่งนะแต่เรายังไม่ได้เลือก
ตัวเล็กกี่ลูก หนึ่งลูก สาม โอเคพี่เอาสามลูกก็สามลูกห้าสิบโอเคพี่หกสิบบาทให้สี่พี่ ให้สี่ลูกโอเคพี่ชายดูดูพี่ ลูกกระโตตัวลูกครับผม
เรียบร้อย
ร้อยใจท่อตกครับพี่ชายโอ้โหท่อตกนี่ไม่ได้พี่
กลับบ้าน อ่าเดี๋ยวเราเลือกตุ๊กตาก่อนนะเราเลือกหมอนนะหมอนมิกกี้เมาส์สีชมพู
เอาเวลาไปพี่พี่
นะคะไปต่อกัน